ลูกกับพ่อเพิ่นคุยกันครับ คุณพ่อ คุณลูก วัย 4 เดือน 4 เดือนหน่อยๆ คุณพ่อผมเอาออกจากกรงผสม ว่าสิเอามาเคาะสนิมรื้อฟื้นล้างสมองใหม่ครับ นกกากาก นกบ้านนอก สายป่าบ้านๆ คารมบ่มีหรอกครับ คารมบ่ล็อกก๊อกแก๊ก แต่ว่าคันทะเลาะบ่เลิกก็แล้วกัน บ่ยอมครับ คุณพ่อมีชื่อว่าเจ้าเป่าขวด ฝากติดตามผลงานของลูกชายเพิ่นแหน่เด้อครับเด้อ อนาคตเพิ่นสิเป็นจั่งใด เพิ่นคุยกับพ่อเพิ่น ครับ สวัสดีครับผม